ทำนายความฝันเลขนำโชค ในความฝัน ท่านฝันว่า สามารถเอาตัวรอดวิ่งหนีโจรได้สำเร็จ แปลว่าอะไร สามารถหนีโจรได้สำเร็จ ฝันว่าวิ่งหนีโจรผู้ร้ายได้สำเร็จ เป็นฝันไม่สู้ดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคือเอ๋มองแล้วเนี่ย เออ มันก็ จะเกี่ยวกับการตั้งครรภ์การต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วย แต่ว่า มันก็จะเป็นไพ่อันเนี้ย การใส่ร้ายป้ายสี ท่านจะมีศัตรูในสายงานนะคะ ท่านจะมีศัตรูในสายงาน จะมีคน แต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสี จะมีศัตรูในสายงาน มีศัตรูในสายงาน มีคนแบบอิจฉาริษยาแต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสีให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง มีคนแต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสีให้เสื่อมเสียชื่อเสียง แต่สองใบเนี้ย การต้อนรับสมาชิกใหม่การตั้งครรภ์ สาวโสด สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย จะมีคนมา ขอความรักจากท่าน สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ จะมีคนมาให้ความสนใจในตัวท่าน มีคนมารักมาชอบ มีเกณฑ์ได้ไปงานศพญาติ มีคนจ้องหาเรื่อง มีเกณฑ์ได้ไปงานศพญาตินะ มีคนจ้องหาเรื่อง มีเกณฑ์ได้ไปงานศพญาติ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ คนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ คนที่ยังโสดเนี่ย จะมีคนมารักมาชอบ จะถูกคนใส่ร้ายป้ายสี มีดวงเนี่ยถูกคนใส่ร้ายป้ายสี มีศัตรูในสายงานหลายคน ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ย มีคน ณ เวลานี้เลยนะ ณ เวลานี้ตอนเนี้ย มีคนมองว่าคุณน่ะ เป็นคู่แข่งในสายงานน่ะ มีคนมองว่าคุณเป็นคู่แข่งในสายงาน เหมือนเขาพยายามที่จะ เอาชนะคุณ มีคนจ้องเล่นงานคุณ มีคนคิดร้ายคุณ มีคู่แข่งในสายงาน มีคนจ้องคิดร้าย ถูกใส่ร้ายป้ายสี มีเกณฑ์ได้ไปงานศพนะคะ สาวโสดหนุ่มโสดก็จะสมหวังในความรักค่ะ เลขนำโชคนะคะ ศูนย์แปดศูนย์หก เลขนำโชค ศูนย์แปดศูนย์หก ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาค่ะ